ปัจจุบันอาหารแปรรูปมีขายมากมายตามท้องตลาด หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนั่นก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แต่น่าเสียดายเป็นอย่างมากในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีเพียงแค่เส้นหมี่กับเครื่องปรุงเท่านั้น ซึ่งไม่ตอบโจทย์กับคนที่ต้องการโปรตีนจากเนื้อสัตว์ต่างๆ เช่น ไข่ ไก่ หรือปลา เป็นต้น จึงเป็นที่มาของธุรกิจเล็กๆ ของพวกเรานั่นก็คือนูเดิลมีหรือว่าบะหมี่คลุกซอสที่สามารถเลือกท็อปปิ้งได้มากสุดถึง 3 อย่าง ในราคาเพียง 49 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะต่อมานะคะการร่างแผนธุรกิจหรือว่า Business Model Canvas นะคะในส่วนของ Customer Segment หรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ กลุ่มเป้าหมายของเราก็จะเป็นนักศึกษาที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี มีช่วงอายุอยู่ระหว่าง 19-25 ปีค่ะ แล้วก็มีรายได้อยู่ที่ 3,000 ถึง 6,000 บาทต่อเดือนค่ะ และก็กลุ่มคนที่ชอบทานเมนูเส้นค่ะในส่วนของ value proposition นะคะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็จะเป็นนูเดิลมีค่ะ ซึ่งนูเดิลมีนะคะจะมีท็อปปิ้งให้เลือกอย่างหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าทะเลหรือว่าหน้าไส้กรอกค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะผลิตภัณฑ์ของเราก็จะใช้วัตถุดิบที่มีความสดใหม่ แล้วก็วัตถุดิบที่มีคุณภาพในการปรุงประกอบอาหารค่ะ แล้วก็ในส่วนของการจัดส่งนะคะ ก็จะจัดส่งตรงเวลาถึงมือลูกค้าแน่นอนณราคานะคะก็จะเป็นราคาที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็จะอยู่ในรูปของ ready to eat นะคะ ก็คือเราจะส่งถึงมือลูกค้า ลูกค้าก็สามารถแกะกล่องแล้วก็รับประทานได้เลย
ในส่วนของช่องทางโปรโมทและขายสินค้านะคะ ก็จะมีช่องทาง Facebook Instagram แล้วก็พวก Delivery เช่นพวก Line Man ค่ะ
ในส่วนของความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ มีการสะสมแต้มซื้อ 10แถม 1 กล่องนะคะ มีการส่งฟรีในสายมหรือว่าในมอนะคะ แล้วก็ตัวสินค้ามีรสชาติที่ถูกปาก มีคุณภาพดีและราคาที่เหมาะสมค่ะ มีการทำคอนเทนต์โปรโมทสินค้าค่ะ
แล้วก็ในส่วนของรายได้หลักนะคะ ก็จะมีการจำหน่ายสินค้า แล้วก็ค่าบริการในการจัดส่งในแต่ละพื้นที่ที่กำหนดค่ะ
ในส่วนของ Key Resource ของพวกเรานะคะ ก็จะมีพนักงานวัตถุดิบเงินทุน packaging แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น กระทะแล้วก็หม้อส่วน Activity หรือว่ากิจกรรมหลักของพวกเราก็จะมีการจัดซื้อสินค้าจำหน่ายสินค้าจัดส่งแล้วก็โปรโมทสินค้าค่ะ
ในส่วนของ Key Partner นะคะ ก็จะได้แก่ร้านอาหารสด ร้านขายไข่ไก่ ร้านค้าปลีกส่ง แล้วก็ร้าน packaging ค่ะ
ในส่วนของ Cost Structure ของเรานะคะ มีค่าวัตถุดิบ ค่า packaging ค่าแรงพนักงาน ค่าแก๊ส แล้วก็ค่าขนส่งค่ะ
ในส่วนของ SWOT นะคะ จุดแข็งของเราเนี่ยก็คือผู้ประกอบอาหารเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำบะหมี่ค่ะ แล้วก็ ทางแบรนด์ของเรานะคะก็ยังมีท็อปปิ้งให้เลือกอย่างหลากหลายด้วยค่ะ แต่ว่าก็ยังมีจุดอ่อนนะคะก็คือด้วยความที่แบรนด์ของเรานะคะเพิ่งทำอาจจะทำให้ยังไม่มีหน้าร้านให้ลูกค้าเนี่ยได้เข้าถึงอย่างได้มากเพียงพอค่ะ แล้วก็ในส่วนของโอกาสนะคะ เราได้นำคำแนะนำจากลูกค้าเนี่ยมาปรับปรุงเพื่อต่อยอดผลิตภัณฑ์ในอนาคตได้อย่างเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นในส่วนของอุปสรรคนะคะ ด้วยความที่ ความสนใจของลูกค้าเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาอาจจะทำให้แนวโน้มของการซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจจะมีสูงขึ้นบ้างแล้วก็ต่ำขึ้นลงขึ้นบ้างค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ด้วยความที่การสั่งซื้อของเราเนี่ยเป็นการสั่งซื้อแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งมีโอกาสสูงมากที่ลูกค้าเนี่ยอาจจะมีการสั่งแล้วก็ยกเลิกออเดอร์ได้ค่ะ
ธุรกิจบะหมี่คลุกซอสหรือภายใต้แบรนด์นูเดิลมีของเรานะคะ จะเห็นได้ชัดว่าความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยมีจำนวนมากนะคะ ซึ่งสามารถต่อยอดได้ โดยการขายน้ำซอสแยกหรือว่าเพิ่มท็อปปิ้งให้มีความหลากหลายมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าของเรา และยังสามารถขยายเป็นแฟรนไชส์ทั่วประเทศได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ